สวัสดีค่ะร้าน Happy Season Style นะคะ วันนี้ที่ร้านอยากจะแนะนำชุด maid นะคะ รุ่นนี้ของที่ร้านงานสวยมากเลย แล้วก็นี่ตัดเย็บน่ารักด้วย ชุดนี้จะมีทั้งไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL แล้วก็ไซส์พิเศษ 3XL เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำดีกว่าว่าในชุดมีอะไรบ้างแล้วใครสัดส่วนเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวให้เป็นแอดมินตาก่อนแล้วกันเนาะ
สวัสดีค่ะอก44 เอว34สะโพก44ค่ะ
ค่ะอันนี้น้องปาใส่ 3XL อยู่นะคะ ตอนนี้ต่อไปแอดมินฝนนะคะ
สวัสดีค่ะ อก33เอว31สะโพก42ค่ะ ในชุดนะคะจะมีโป๊กมีที่คาดผมค่ะ
มีแสกแล้วก็มีผ้ากันเปื้อนด้วยเนาะ
มีผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ
จ้าแล้วไอตัวปกเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะมันจะถอดได้แบบแอดมินปาเนี่ยอาจจะแบบข้างบนช่วงข้างบนจะหนาหน่อยก็อาจจะเอาปกออก โอเค มันก็จะแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งเดี๋ยวน้องแอดมินหมุนหมุนแล้วก็หันให้ลูกค้าดูหน่อยนะคะ หมุนเลยค่ะนี่ชุดน่ารักมากแล้วก็ไม่สั้นด้วยนะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยสูง153แล้วก็ใส่ส้นสูงทั้งสองคนเลยนะโอเค ถ้าเกิดใครยังไม่มีชุดแบบว่าใส่เป็นทีมนะชุดนี้ก็น่าสนใจอยู่นะคะ มีสำหรับสาวทุกไซส์เลย ขอบคุณค่ะ สนใจยังไงทักแชทแอดมินมานะ ขอบคุณนะคะ